วันนี้พอดีมีภารกิจต้องไปส่งคุณพ่อบ้านกลับไปทำงานที่สวนเขตนะคะ ขากลับจากตม.ก็ขับรถผ่านโกดังขายของมือสองนำเข้าก็เลยต้องแวะซะหน่อยนะคะ ซึ่งอยู่ที่บ้านโคกสุวรรณอยู่ติดถนนใหญ่เลยจากโรบินสันมุกดาหารมาเล็กน้อย
Okay.
เข้ามาด้านหน้านี้ก็จะเจอพวกสกูตเตอร์ รถเข็นเด็กทารกนะแล้วก็เข้ามาด้านในก็จะมี เครื่องครัวสเตนเลสพวกหม้อพวกกระทะพวกนี้นะคะ ก็ดูสภาพภายนอกก็โอเคอยู่นะ เป็นสเตนเลสเนื้อหนาใช้ได้เลยนะคะ ราคาก็หลักร้อยค่ะ มีเลือกหลากหลายแบบ แต่เป้าหมายของเรานี่จะเป็นพวก ถ้วยแก้วเซรามิกนะคะเผื่อเจอลายสวยๆราคาไม่แพงก็จะซื้อไปปลูกพวกแคคตัสไม้อวบน้ำที่บ้าน พวกตู้โชว์พวกนี้ก็น่าจะเป็นงานญี่ปุ่นนำเข้านะคะสนนราคาก็ตามสภาพประมาณหลักพันขึ้นไปนะคะ ของตกแต่งของที่ระลึกสำหรับใครที่เป็นนักสะสมของเก่าก็น่าสนใจทีเดียว นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ จะมีเป็นชั้นๆลักษณะนี้ สภาพก็ค่อนข้างโอเคนะคะ นี่น่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปแบบโบราณ มาถึงโซนนี้ที่เป็นเป้าหมายของเรานะคะ ถ้วยโถชามเซรามิก เดี๋ยวต้องถามคนขายว่าเขาขายกันยังไง ปกติแล้วบางร้านก็จะเป็นขายชั่งเป็นกิโลนะคะ กิโลละ60 บาท 80 บาทก็ว่ากันไป มีพนักงานมาอู้หลับอยู่แถวนี้ด้วย จริงๆที่บ้านก็มีอยู่พอสมควรนะคะสำหรับพวกถ้วยชากาแฟพวกนี้โดนเอามาเจาะรูทำกระถางแคคตัสซะเยอะแล้วแต่ก็ยังไม่พอ ถามแม่ค้าได้ความว่าเขาขายกันเป็นใบนะคะ ใบขนาดนี้ก็ประมาณ 25 บาท ถ้าใหญ่กว่านี้หน่อยก็ 30 กว่าบาทขึ้นไป
Okay.
ส่วนแก้วพวกนี้ก็ขายเป็นขีดนะคะ ขีดละ10 บาท
Okay.
อยากจะได้แก้วใบโตๆขนาดสัก 20-22 ออนไปไว้ชงกาแฟเย็นดื่ม อันนี้เป็นไซส์เล็กนะประมาณ 16 ออน หรือเล็กกว่านั้นและพวกแก้วไวน์แก้ววิสกี้ต่างๆ เดินวนกลับมาทางเดิมพนักงานก็ยังหลับอยู่ สินค้าก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มีพวกเครื่องใช้ถ้วยโถชามของแต่งบ้านของเล่นของสะสมต่างๆนานา
Okay.
ไม้จิ้มฟันยันสากกระเบือ <laughs> กระทะรถยนต์ก็ยังมีนะคะ สินค้าก็หลากหลายค่ะ แต่ว่ายังไม่เจอที่ถูกใจ ด้านนู้นก็จะเป็นเสื้อผ้า ชุดว่ายน้ำเด็กผู้ใหญ่หลากหลายสไตล์ เอาเป็นว่าวันนี้เราคงได้แค่มาเซอร์เวย์ก่อนนะคะ ยังไม่เจอของที่ถูกใจ เดี๋ยววันหลังค่อยกลับมาดูใหม่กันละกัน วันนี้ก็เลยได้กลับบ้านมือเปล่า เดี๋ยววันหลังจะพาไปอีกร้านหนึ่งอยู่โซนในเมืองนะคะ
Okay.